ตอนนั้นลูกไม้ยังไม่มีใครเลยไม่มีคนคุยด้วยนะตอนนั้นเจอครูเคที่ค่ะทุกคนแล้วสิ่งที่ครูเคที่บอกรักตัวเองมีความสุขคลื่นดีครูก็บอกว่าคลื่นแบบนี้ดีแล้วแล้วถ่าย story อยู่ครูเดินมาข้างหลังบอกว่าคู่ควรปีเนี้ยมาแน่
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ดีด้วยเธอคู่ควรเดี๋ยวหนูส่ง
เออ
story นะให้ครูนะคะ
เอาจริงป่ะ
คือวันนั้นน่ะหนูจำได้วันที่2 กุมภาหนูเจอเขาวันที่15 กุมภา
อู้หู
ใช่
ตั้งแต่รอบนั้นที่บอกว่าที่เธอผิดหวังกับคนนั้นมา
ใช่
แล้ว
รู้ทุกเรื่องเลยคนนี้
ที่เธอผิดหวังกับคนนั้นมาแล้วทีเนี้ย ครูก็พูดคำหนึ่งว่าอย่าจำกัดแค่เรื่องว่า
อาช
อาชีพนะ
ีพโอ้โหแพงอันนั้นแพงมาก
ให้เอา feeling ว่าเราต้องการใช่ไหมอ่ะหนูพูด
ใช่ครูบอกว่า
อืม
อย่าไปดูสิ่งที่มันเป็นเรื่องของอาชีพหรืออะไรภายนอกอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่มันจริงอ่ะ
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรคือ feeling ว่าเขาเสิร์ฟเรายังไงเขาทำให้เราเป็นคนสำคัญไหม
อืม ใช่ อืม
เขาให้ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าไหมทำไมเขาไม่ได้ลดคุณค่าเราอยู่ทุกวันพูดคำลบๆอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นแบบถ้าหมอดูก็เชื่อ
<laughs> จากนั้นหนู
ครูพูดเหมือนตาเห็นแล้วหลังจากนั้นหนูก็เริ่มค่อยๆตัดค่ะคือด้วยความที่ว่าครูจะสอนให้เราอ่ะจิตใจแข็งแกร่งขึ้นดูหน้าเป็นผู้หญิงอ่อนแอดูเป็นกวางน้อยโดนกินง่ายๆก็
นะ อ่าอ่า เออแต่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
ใช่เป็นคนละคนตอนแรกขี้แงเนาะ
อืม อืม
<laughs> แล้วพอหลังจากนั้นพอก็เราก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วก็มาเจอจังหวะจะเจอครูอ่ะครูก็มาพูดอ่ะคู่ควรหรืออะไรแบบนี้
อืม เอออืม
เราก็ได้ get feeling ใหม่มันเหมือนเราสตาร์ทแล้ว
เออ
พอรับข้อมูลนั้นเข้าหัวปุ๊บเจอปั๊บ เนี่ยยาวมาจนตอนนี้แล้วทุกอย่างก็ดีมากน่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม แล้วเป็นแบบตามที่อยากให้รู้ตัวเองได้รู้สึกเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะครูจะไม่ได้สอนให้เราก้าวร้าวหรือว่า
อืม
strong แบบจนเกินไปอ่ะเรายังต้องคงความน่ารัก feminine energy แล้วก็
อืมฮึ น
เป็นคีนที่มีจิตใจที่ดีงามจริงๆด้วยให้ความรักกับเขาด้วยแล้วก็
่ เออ
ฉลาดด้วยอย่างงอแงอย่าขี้แงต้องฉลาดเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนด้วยสิ่งที่เราเป็นอ่ะคือเราเป็นคนดีแหละเป็นคนจิตใจดีแหละแต่ถ้าเราอ่ะรู้กระบวนการทำงานของสมองในระดับลึกเนี่ยเราจะอยู่ในความสัมพันธ์ได้อย่างคุมเกมอ่ะพูดตรงๆ
เออ อือฮึ เออ
<laughs> Love 10X จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก
อ่ะ
เรามีความรู้พอเรามีความรู้เราจะชนะทุกอย่าง <laughs> โดยที่เขาว่าไม่รู้ว่าเราทำอะไรบ้างซึ่ง
อืม
10X จะเป็นคอร์สที่สอนความรักแล้วก็ให้ลงไปในลึกระดับจิตวิญญาณซึ่งจิตวิญญาณนั่นคือสมองนั่นแหละ
อืม ใช่
มันคือเรื่องเดียวกันแล้วหนู
แล้วหนูเอาเทคนิคอะไรไปใช้แล้วแฟน
เทคนิค การที่ให้ข้อมูลที่เป็น positive ในช่วงที่สมองอยู่ในคลื่นความถี่
อ่า อ่า
ที่
เฮ้ย
<laughs> ลึกๆลึกกันเนี่ยลึกกันเนี่ย
อันนี้เจ๋งมาก เออแล้วแฟนหนูเปลี่ยนไปยังไงจากหนูใช้เทคนิคนี้
ก็ มันทำให้วิธีการพูดต่อกันมัน positive แล้วเขาได้รับข้อมูลที่ดีเข้าระดับลึกพอเขาเข้าระดับลึกเขาก็จะแบบตัดเราบ่ได้
เออ เออ เออเจ๋ง
แล้วเราก็รักกันด้วยเราก็ดูแลดีด้วยแล้วก็เออเราก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงขึ้นด้วย
อือฮึ Love Love 10x อยู่เฉยๆผู้ชายก็รัก
อืม
อยู่เฉยๆจริงปะ
จริงจริง
นะ
โอเค สิ่งนี้แหละ ใช่เป็นความรู้ที่ใช่
อืม ใช่เลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีใจด้วย
ค่ะ โอ้อาจารย์
ใครสนใจเรียนรู้นะ จากราคาเต็ม 29,900 บาท วันนี้พิเศษ 18,900 บาทแล้วลูกไม้เรียนคุ้มเลย
ค่ะ
<laughs> โอเค เจอกันในคอร์ส เป็นคอร์สออนไลน์ เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด
ค่ะ
โอนเงินได้ที่นี่ บ๊ายบาย